ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานราคาข้าวให้พี่น้องทราบนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีมาช้าแหน่จักหน่อยที่เห็นนี่นะครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีมาเยือนถิ่นยโสธรนะครับพี่น้องครับมาอบรมผู้ตรวจแปลงอินทรีย์ พี จี เอส นะครับพี่น้องครับอบรมอยู่จังหวัดยโสธรเนาะครับสองมื้อนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นแปลงของเกษตรกรที่ อ่าเพิ่นปลูกข้าวนะครับ เป็นกขหกแล้วก็มะลิหนึ่งศูนย์ห้าแบบอินทรีย์นะครับพี่น้องครับก็เลยมาอยู่นี่นะครับมื้อนี้ครับสำหรับราคาข้าวมื้อนี้นะครับพี่น้องที่สูงที่สุดก็น่าสิเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่เพิ่นฝากมานะครับพี่น้องครับก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงนี้ที่เพิ่นมีแยกราคาข้าวเป็นข้าวหมาดข้าวสดนะครับแล้วก็ข้าวแห้งครับพี่น้องครับมาฝากพี่ฝากน้องแล้วก็มีราคาข้าวนาปรังนะครับมาฝากนำ แล้วก็บ่าวศรีสิขออนุญาต เป็นอ่าเว้าสั้นๆในเรื่องพันธุ์ข้าวนำเด้อครับพี่น้องครับก็บ่ได้ว่าสิขายพันธุ์ข้าวแต่ว่าสิเว้าพี่น้องฟังว่า พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ เพาะปลูกพันธุ์ข้าวในภาคอีสานของเฮานี่นะครับให้ศึกษาให้ดีๆว่าพันธุ์ข้าวที่สิปลูกนั่นนะครับพี่น้องครับก็ตักเตือนกันไว้นะครับเพราะว่ามีหลายคนซื้อไปแล้วบ่สามารถหาหม้องขายได้นะครับแต่ว่าบ่าวศรีบ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อสายพันธุ์เนาะมันสิเฮ็ดให้อ่าเกิดปัญหาในทางวงกว้างเนาะครับเนาะ สำหรับสายพันธุ์ ที่พี่น้องอยากปลูกในภาคอีสานที่บ่แม่นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าบ่แม่นข้าวเหนียวบ่แม่นกขสิบห้าแล้วก็เป็นนาปรังอิหยังต่างๆนี่พี่น้องต้องคุยกับโรงสีผู้ที่ที่จัดซื้อรับซื้อของเฮาให้มันชัดเจนซะก่อนถ้าโรงสีในพื้นที่เพิ่นบ่ซื้อสายพันธุ์ ที่เฮาสิปลูก บ่าวศรีขอแนะนำว่าอย่าเอามาปลูกครับพี่น้องครับมันสิเป็นภาระของพ่อแม่พี่น้องที่ต้องหาหม้องขายเนาะแล้วก็ที่สำคัญน่ะถ้ามีหม้องขายแล้วมันก็ยังแล้วถ้าบ่มีหม้องขายล่ะครับพี่น้องครับ ปัญหาใดสิเกิดขึ้นแน่ต้นทุนที่เฮาสิลงไปนะครับก็ฝากไว้บ่ว่าพี่น้องสิปลูกพืชอ่าข้าวสายพันธุ์ใดก็ตามที่มันมันบ่ตรงกับชุมชนบ่ตรงกับวิถีที่เฮาเคยขายพ่อค้ารับซื้อ นะครับก็อย่าเอามานะครับถ้าอยากได้ปลูกอีหลีหลายๆก็รวมกลุ่มกันล่ะไปเว้า เอ็ม โอ ยู กับโรงสีซะก่อนค่อยปลูกถ้าว่าซั่น พี่น้องอาจจะต้องตกเป็นเหยื่อเนาะปลูกแล้วบ่มีหม้องขายนะครับก็อ่าประชาสัมพันธ์พี่น้องไว้แหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องครับมื้อนี้นะครับบ่าวศรีสิเริ่มรายงานจากทาง เอฟ ซี เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าไอ้ทางบ้านเฮานี่ข้าวก็เริ่มเบิดไปก็เหลือที่ข้าวแห้งนะครับมื้อนี้มีความรู้เรื่องข้าวหมาด ข้าวแห้งแล้วก็ข้าวสดนะครับเพิ่นซื้อแยกกันนะครับมื้อนี้ของ อ่าร้านรับซื้อนะครับรัฐรุ่งเรืองพืชผลโพชัยนะครับป๋าเสริฐนะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าทางร้อยเอ็ดนี่มะลิหมาดหมาดนี่คือมะลิ แห้ง มากกว่ามะลิสดนะครับมันแห้งแหน่จักหน่อยในต้นมันน่ะเพิ่นรับซื้อราคาสูงที่กิโลกรัมละ สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ส่วนมะลิสดนะครับเพิ่นรับซื้อกิโลกรัม สิบสามจุดสามศูนย์ มะลิแห้ง สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับพี่น้องครับทาง อ่าโพชัยนะครับร้อยเอ็ดถ้าผู้ใดต้องการเบอร์โทรเพิ่นตรงนี้ก็ทักเข้ามาในข้อความนะครับเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีก็สิลงเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับพี่น้องป๋าเสิร์ชเนาะ ส่วนจงเจริญพืชผลหนองบอนประโคนชัย บุรีรัมย์นะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้ายังเปิดรับซื้อที่กิโลกรัมละ สิบสามจุดสองศูนย์ มะลิแห้งสิบห้าบาทครับมันสดสองบาทเพิ่นว่าครับเปิดซื้อเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อ่าเขาเริ่มสิเบิดทงแล้วเนาะครับพี่น้องหลายๆร้านก็เริ่มปิดไปนะครับมีบ่กี่ร้านเองทอนได้เลยครับพี่น้องที่เปิดรับซื้อนะครับเนาะคุณสมพรน่ารักครับเชียงคำนะครับพี่น้องครับสิบ หนึ่งศูนย์ห้านะครับสิบสามบาทสี่สิบสตางค์กกหก สิบบาทห้าสิบสตางค์ขอบพระคุณหลายๆครับ คุณอุดมครับข้าวเหนียวเชียงรายสิบบาทนะครับพี่น้องก็ลดลงนะครับก็มีการ อ่าเขาลดลงก็มีการตรวจสภาพเขานะครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับเนาะส่วนข้าวนาปรังในมื้อนี้นะครับกขแปดสิบห้าพิษณุโลกนี่ แปดพันหกร้อย บาทสิงห์บุรี เก้าพันสามร้อย ราชบุรี เก้าพันห้าร้อย พิจิตร แปดพันเก้าร้อย นครสวรรค์ เก้าพัน และก็สุพรรณบุรี แปดพันแปดร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับเป็นราคาข้าวสดเด้อครับเด้อ กขเจ็ดสิบเก้าครับพี่น้องมีราชบุรีหม่องเดียวครับพี่น้อง เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับกขแปดสิบเก้าอ่างทอง เก้าพัน พิจิตร แปดพันสี่ร้อย และก็สุพรรณบุรี เก้าพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับ หอมปทุมครับพี่น้องมีรายงานมาจากราชบุรีนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทหม่องเดียวครับพิษณุโลกแปดสิบตอนนี้เกี่ยวกันหลากหลายเนาะครับเกี่ยวกันหลายคนแต่ละพื้นที่ราคาก็แตกต่างกันนะครับพี่น้องครับอุตรดิตถ์นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันครับนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทพิษณุโลก เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็พิจิตร หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครับพี่น้องครับเป็น อ่าเขาพิษณุโลกแปดสิบนี่ก็รู้สึกว่าช่วงนี้เริ่มเก็บเกี่ยวหลายพื้นที่ส่วนห้าสี่ห้าหนึ่งครับสุโขทัย แปดพันเจ็ดร้อย กำแพงเพชร แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันครับห้าสี่ห้าหนึ่งก็ เก็บเกี่ยวหลายครับสัปดาห์หน้าก็สิมีเพิ่มขึ้นอีกกขเก้าสิบแปดครับชัยนาท ชัยนาทนี่ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่น้องในเรื่องของเขานาปรังไว้นำเนาะครับเนาะส่วนเขาทั้งบ้านเบาศักดิ์ศรีก็เหลือน้อยลงส่วนหนึ่งที่สิเปิดอยู่ก็สหกรณ์กับร้านย่อยบ้านล้านที่เปิดเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าเขามันบ่หลายนะครับเนาะสหกรณ์การเกษตรหัวตะพานนะครับอำนาจเจริญนะครับเปิดรับซื้อข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าสด สิบสองจุดแปดสาม ข้าวแห้ง สิบสี่จุดสี่หนึ่ง ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ บาทครับ สหกรณ์การเกษตรการพืชผลครับเปิดรับซื้อมะลิสด สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับข้าวมะลิแห้งใหม่ สิบสี่บาทห้าสิบแปดสตางค์ข้าวไรเบอรี่แห้งสิบห้าบาทตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ สหกรณ์การเกษตรตาลสูงเปิดรับซื้อมะลิแห้งเนาะครับทั้งตาลสูงมะลิสดก็ แทบสิบ่มีอะล่ะครับพี่น้องครับเปิดรับซื้อเป็นมะลิแห้ง สิบสี่จุดหนึ่งหก ครับตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับสหกรณ์ม่วงสามสิบครับพี่น้องครับ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเปิดรับซื้อมะลิสดอยู่ที่ สิบสองจุดแปดสาม ถึง สิบสาม บาทครับตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งหมื่น สามพัน บาทครับส่วนข้าวแห้งซื้อ สิบสี่บาทห้าสิบแปดสตางค์ถึง สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ครับข้าวเหนียวกขหกนะครับสิบบาทแปดสิบสามสตางค์ครับเป็นราคาข้าวสดในพื้นที่นะครับพี่น้องครับส่วนโรงสีที่เพิ่นซื้อวัดปีที่ศาสตร์นะครับสำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็มีการขยับราคาขึ้นนะครับพี่น้องครับเป็นข้าวแห้งบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้าวสดเหลืออีกโรงหนึ่งบ่ทันได้รายงานคือทรัพย์สิรินธรอุบลราชธานีนะครับทางอำเภอเขืองในเนาะสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทข้าวสดมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ ส่วนต่อไปเป็นรายงานราคาข้าวแห้งนะครับพี่น้องความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งที่โรงสีเพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์นะครับเพิ่นเปิดรับซื้ออยู่ก็คือโรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับ ถ้าเขาธกสอำเภอเมืองขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ครับโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ครับ โรงสีกิตวียโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย โรงสีสหพัฒน์ สหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันครับเป็นราคาที่นำมาฝากพี่ฝากน้องในมื้อนี้เนาะก็ได้ความรู้เพิ่มเติมตรงที่ข้าวหมาดนั่นล่ะครับพี่น้องครับผมก็สอบถามไปว่าอู้ข้าวหมาดคือหยังครับ ข้าวหมาดก็คือข้าวที่มัน ความชื้นมันเหลือน้อยเนาะเกิดจากข้าวขอบข้าวอิหยังประมาณนี้เพิ่นก็รับซื้อสูงได้ครับอ่ารัฐรุ่งเรืองเพิ่นบอกว่ามะลิหมาดนี่ สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย น้ำมะลิสดนั่น สิบสามบาทสามสิบสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย จังซี่นะครับพี่น้องครับ ก็ เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากได้เอ่อเบอร์โทรของรัฐรุ่งเรืองเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีก็สิเอาลงให้เนาะถ้าถ้ามีผู้ใดสนใจอยากไปขายนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ อ่ะรายงานสู่พี่น้องมาเนาะครับเนาะส่วนข้าวปลูกข้าวพันธุ์นะครับที่พี่น้องเกษตรกรภาคอีสานของเฮานะครับนำมาปลูกที่มันบ่แม่นสายพันธุ์ที่ อ่าโรงสีเขาซื้อเป็นประจำสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือ การอ่าพูดคุยนะครับกับโรงสีก่อนว่าถ้าเฮาปลูกสายพันธุ์นี้เพิ่นสิซื้อบ่ซื้อในราคาเท่าใดประมาณเท่าใดนะครับคุยคุยกันก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับเกษตรกรบางบางสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ก็บ่บ่ขอเอ่ยชื่อของสายพันธุ์เขาเนาะก็ให้เป็นวิธีการนะครับอย่าให้บ่าวศักดิ์ศรีต้องเอ่ยชื่อเถาะมันมันบ่แม่นมันเป็นสื่อสาธารณะนะครับพี่น้องครับมันสิมี อ่าในเรื่องความเสียหายเกี่ยวกับผู้เฮ็ดสายพันธุ์เนาะก็สิเกิดว่าบางพื้นที่เพิ่นซื้ออยู่ก็สิเกิดความเข้าใจผิดว่าบ่มีหม้องรับซื้อบ่ ที่จริงมันอาจจะมีหม้องรับซื้อเป็นบางหม้องนะครับพี่น้องก็ นี่ล่ะคือหลักการมันก็คือให้พี่น้องได้สอบถามทางโรงสีเพิ่นเบิ่งซะก่อนถ้าสิเฮ็ดขายถ้าสิเฮ็ดกินบ่มีปัญหาครับพี่น้องอยากปลูกพันธุ์หยังก็ปลูกนะครับเฮามักพันธุ์ใดเฮาก็ปลูกพันธุ์นั้นนั่นคืออยากเฮาอยากเฮ็ดกินแต่ว่าถ้าเฮาอยากเฮ็ดขายมันมีความจำกัดในเรื่องของตลาดการรับซื้อนะครับบางพื้นที่เพิ่นบ่เอาปลอมปนบางพื้นที่เพิ่นบ่รับข้าว เจ้าพื้นนุ่มนะครับข้าวเบอร์เพิ่นบ่รับนะครับพี่น้องครับบางพื้นที่ขนาดภาคกลางเองข้าวมะลิยังราคาบ่ดีก็มีครับบางพื้นที่เนาะมันก็แล้วแต่พื้นที่ครับพี่น้องครับอ้าวมื้อนี้ก็เป็นข้อมูลมา ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะเนาะมีอิหยังสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิตอบให้พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้สมมาพาควรแก่เวลานะครับมื้อหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและก็คอมเมนต์ราคาข้าวครับพี่น้องครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ